สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องราวของวันนี้น่าสนใจมากนะคะ เอมมินฟังแล้วก็รู้สึกว่าอะไรจะโชคดีปานนั้นนะคะ ผู้ชมท่านนี้เนี่ยก็ถามเข้ามานะคะว่าเขาจะสอบถามเรื่องที่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยจะมาเปิดธุรกิจให้เราที่ไทยนะคะ และเป็นเรื่องราวของคุณป้าของผู้ชมท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าป้าเนี่ยกับแฟนต่างชาตินะคะ ก็คุยกันออนไลน์นะคะ คุยกันทางไลน์นะคะ และบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยจะมาเมืองไทยช่วงปีใหม่เพื่อที่จะมาแต่งงานนะคะ และก็จะมาเปิดธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ให้คุณป้าแกนะดูแลนะ แต่ทีนี้คือว่าเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้โอนเงินเข้ามาให้จริงนะ 700,000 กว่าบาทนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาจับได้ว่าไอ้รูปถ่ายที่ใช้เนี่ย มันเป็นรูปของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นคนไทยนะคะ แล้วทีนี้คือพอแอดมินไปดูรูปนั้นนะคะ ก็ใช่นะคะ เพราะว่ารูปนั้นเนี่ย แอดมินก็เคยแจ้งเตือนในคลิปแล้วล่ะว่ามิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างใช้รูปของนายคนนี้นะคะ ไปหลอกสาวๆตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ประเด็นมันคืออย่างนี้นะคะ ผู้ชมท่านนี้แจ้งว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีของป้าเขาเนี่ยจริงนะคะ มันก็เลยทำให้เราต้องมาคิดว่า เอ๊ะ สรุปแล้วเนี่ย ชาวต่างชาติคนนี้เป็นมิจฉาชีพหรือมีตัวตนจริงๆที่เข้ามาที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณป้าแกในเมืองไทยนะคะ สิ่งที่แอดมินกังวลนะคะ เวลาได้ยินเรื่องแบบนี้น่ะ คือมันไม่ใช่ว่าเป็นเคสแรกที่ถามเข้ามานะคะ ก่อนหน้านั้นนะก็มี 2-3 เคสนะคะ ที่เคยถามเข้ามา แล้วก็ถูกหลอกให้กลายเป็นบัญชีม้าไปนะ แล้วเคสของป้าคนนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงมากนะคะ แอดมินก็เลยแนะนำอย่างนี้นะคะ หนึ่งคือให้คุณเนี่ยไปตรวจเช็คกับธนาคารก่อนนะ ว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยต้นทางเนี่ยโอนมาจากไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าไปฟังจากคนที่เราคุยออนไลน์บอกเรานะว่าโอนเป็นเงินดอลลาร์มาให้นะ คุณต้องไปถามธนาคารนะ เพราะธนาคารเนี่ยจะมีหลักฐานว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมาจากไหนนะคะ ถ้าวันนี้เงินก้อนนั้นนะคะ ต้นทางเนี่ยมาจากในประเทศนะคะ อันนั้นแหละคือประเด็นที่เราต้องให้ความสนใจนะคะ เพราะโอกาสที่คุณจะกลายเป็นบัญชีม้าคือสูงมากนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบัญชีแถวที่ 1 แถวที่ 2 หรือแถวที่ 3 นะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือ อันนี้จะเป็นสามีของแอดมินนะคะ I want to pay the record. <laughs> ส่วนประเด็นที่2นะคะ คือรูปถ่ายนะคะที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นรูปที่ทางช่องเราก็เคยแจ้งเตือนไงนะแล้วก็เป็นรูปที่มิจฉาชีพใช้หลอกสาวๆอ่ะนะเจอหลายคนนะคะ ประเด็นที่3นะคะ คือป้าแกเนี่ยอายุ 65 ปีแล้วนะคะและก็ไม่เคยเจอหน้ากับ ผู้ชายออนไลน์คนนี้มาก่อนนะ อันนี้แหละคือ3ประเด็นที่เราจะต้องให้ความสนใจนะคะ และก็อีกนิดนึงก็คือให้ลองไปเช็คดูกับสำนักงานตำรวจนะคะว่า มีหมายเรียกหรือหมายจับ ชื่อของเราหรือเปล่านะคะ เผื่อบางทีคือเราไม่รู้นะคะว่ามีคนเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับเราแล้วหรือไม่นะก็ลองไปเช็คดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คดูแล้วไม่สบายใจนะคะ ให้คุณเนี่ยไปลงบันทึก กับตำรวจไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะเผื่อวันหน้านะคะ ตำรวจเขาไปไล่เส้นทางการเงินนะคะแล้วไปไล่เจอว่าเอ๊ะทำไมเงินมาพักอยู่ที่บัญชีของคุณนะคะ คุณจะได้มีหลักฐานว่าได้ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการไปลงบันทึก กับตำรวจไว้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น ประเด็นที่แอดมินกังวลนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะก็ดีนะคะเพราะถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะที่อยู่ดีๆเนี่ยมีคนที่เขาต้องการจะมาสร้างอนาคตกับเราจริงๆนะคะส่วนคำถามที่ว่าถ้าต่างชาติเนี่ย เขาจะเข้ามาสร้างธุรกิจกับเราได้ไหมได้นะคะถ้าต่างชาติจะเข้ามาร่วมลงทุนด้วยเนี่ย ก็แค่ไปจดทะเบียนบริษัทนะคะให้เขาเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทของเราก็ได้นะคะ ทำได้นะคะเรื่องแบบนี้นะคะไม่มีปัญหานะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะที่ผู้ชมท่านนี้เนี่ยเขากังวลนะคะว่าจะถูกหลอกไปเป็นคนใช้ที่อเมริกาหรือเปล่านะมันไม่มีนะคะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ให้สิทธิเท่าเทียมกันกับทุกคนนะคะ มายังไงเนี่ยแอดมินก็หวังว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่แอดมิน คาดหมายนะคะก็ขอให้เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับ ผู้ชมนะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย